สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธนะนันท์ ตรงกมลธรรมนะคะ หรือว่าหมอแท็บนะคะ หมอเป็นอายุรแพทย์โรคข้อและรูมาติสซั่มค่ะ ชื่อฟังดูยากมากเลยค่ะ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือว่าเป็นหมอโรคเกาต์หรือว่าหมอโรครูมาตอยด์หรือว่าหมอโรค เอส แอล อี นะคะ
นิยามนางฟ้าของคุณหมอคืออะไรคะ
คำว่านางฟ้าพูดยากมากเลยค่ะ คือมันเป็นคำที่กว้างมาก แต่ในความรู้สึกก็คือว่าโดยส่วนตัวคือที่เลือกเรียนสาขานี้ เพราะว่าไม่ชอบเห็นคนไข้เจ็บ ไม่ชอบให้คนไข้ปวดค่ะ ก็เลยรู้สึกว่านางฟ้าก็คือใครก็ได้ที่ทำให้คนไข้หายปวด ชีวิตนี้ไม่ต้องปวดอีก ไม่ให้เขาทุกข์ทรมาน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
แล้วคุณหมอมีนางฟ้าในดวงใจไหมคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
นางฟ้าในดวงใจของหมอก็คืออาจารย์ที่สอนหมอมาเลยค่ะ คือต้องบอกเลยว่าที่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีอาจารย์เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตนะคะ ทุกๆครั้งที่เห็นอาจารย์ตรวจคนไข้นี่ก็คือจะรู้สึกว่าประทับใจจังเลย ทำไมอาจารย์ใจดีจังเลย มีความนุ่มนวลจังเลย แล้วก็อยากจะทำให้ได้เหมือนกับอาจารย์อย่างทุกวันนี้ค่ะ
ติดตามหมอได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดตาม ก็มาเจอกันได้ที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะคะ ก็จะออกตรวจวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสค่ะ หยุดวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ ค่ะ